สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็มาพบนะคะกับช่อง YouTube นะคะ หมอรุ้งญาณเทพประสิทธินะคะ กับ สัปดาห์สุดท้ายของสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ว่าคนท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์นะคะ จะมาทำนายดวงของท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ พุธกลางวันและพุธกลางคืนใช้คำทำนายเดียวกันนะคะคำทำนายนี้นะคะจะอยู่ถึง จะเริ่มจากวันที่ 24 ตุลาคมจนถึงวันที่นะคะ 30 ตุลาคมนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่านะคะท่านที่เกิดทั้ง 7 วันสภาวะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่ชาววันอังคารนะคะ ขออนุญาตไม่เรียงวันนะคะ ขออนุญาตไม่เรียงวันนะคะ ในเรื่องของการทำนายเรามาดูกันนะคะ ว่าสภาวะนะคะ หรือว่านะคะในเรื่องของการเงินการงานใดๆก็ตามนะคะ ของคนทั้ง 7 วันเป็นยังไงบ้างนะคะ นะ ชาววันอังคารค่ะนะคะ สีลูกแก้วที่ได้จะเป็นสีดำชมพูดำและสีส้มค่ะนะคะ ในเรื่องของการทำนายนะคะ สภาวะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ คุณเองเนี่ยนะคะมีความเหน็ดมีความเหนื่อยแน่นอนนะคะ ถ้ามีดาวอังคารมาทับกับดาวราหูเมื่อไหร่นะคะ ชาววันอังคารเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของสิ้นเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ งานเก่าแก้ไม่ได้ งานเก่ายังสะสางไม่หมดแล้วยังเจอโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา โดยเป็นโปรเจกต์ที่คุณไม่ถนัด คุณอาจจะต้องใช้แรงกายนะคะ ใช้สมองที่หนักกว่าเดิมนะคะ นะคะในปลายสัปดาห์นะคะ ในช่วงตุลาคมนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของชาววันอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดและซีเรียสหนักในเรื่องของการงานนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีดาวราหูเข้ามาประกบอีกเช่นเดิมนะ นั่นแสดงว่าชาววันอังคารค่ะในช่วงนี้นะคะ ในสิ้นเดือนนี้คุณอาจจะต้องนะคะ เขาเรียกว่า manage เงินนะคะ balance เงินในเรื่องของการ1นะคะ ไปใช้หนี้อะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำประกัน หรือว่าในเรื่องของการผ่อนส่งนะคะ ในสิ่งที่คุณเป็นหนี้อยู่นะคะ ในเกณฑ์วันอังคารนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยเหมือนกันชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ แล้วเกณฑ์นี้นะคะหน้านะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยจะต้องไปปลดหนี้ จะต้องไปผ่อนชำระนะคะ สภาวะนี้การเงินนะคะ ในเรื่องของคนที่เกิดวันอังคารสภาวะการเงินนะคะ สิ้นเดือนนี้แทบจะไม่เหลือใช้เลยค่ะนะคะ แทบจะหายใจไม่ออกเลย มันเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ มาพูดในเรื่องของสุขภาพชาวอังคารค่ะ ช่วงนี้สุขภาพขอให้ระวังนะคะ ในเรื่องของเกณฑ์การผิวหนังนะคะ เกิดอาการคันนะคะ หรือว่ามีตุ่มผื่นเกิดตามตัวนะคะ อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารขานะคะ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ถามว่าความรักเป็นยังไงบ้าง ชาวอังคารคะในเรื่องของความรักในสภาวะนี้นะคะ คนโสดยังต้องโสดต่อไป คนมีคู่ให้ระวังนะคะ เกณฑ์นี้จะมีปากเสียงกันบ่อย จะทะเลาะกันบ่อยนะคะ มีดาวพระอังคารเข้ามาช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ มีความเก็บกด มีความเครียดอยู่ลึกๆนะคะ แล้วก็เลยนะคะ เป็นการผ่านไปถึงในเรื่องของความรัก ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าที่ควร แล้วก็ทำให้เกิดนะคะสภาวะช่วงนี้ในเรื่องของความรักคนรักน้อยอกน้อยใจ และทำให้ชาววันอังคารเนี่ยนะคะรู้สึกอาการการเบื่อการหน่ายนะคะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอย่างนั้นนะคะสำหรับชาววันอังคารนะจ๊ะ นะคะมาต่อกันที่ชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาววันอาทิตย์ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ถือว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ โปร่งโล่งสบายนะคะ เป็นสัปดาห์ที่พูดได้ง่ายว่านะคะ ได้พักผ่อนในเรื่องของการทำงาน ก็คืองานช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะคะ เป็นงานที่ไม่ได้ซีเรียสแล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างลงเอยนะคะ เป็นสภาวะที่นะชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ รู้สึกสดชื่นและแจ่มใสนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มี energy มีพลังงานอยากทำงานเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของสิ้นตุลาคมนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ยังถือว่า manage ได้ดี ยังถือว่า balance ได้ดีนะคะ การเงินนะคะของชาววันอาทิตย์มีเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วเกณฑ์นี้นะคะ สภาวะการเงินของชาววันอาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าจะสดใสอยู่พอตัวนะคะ เพราะว่าอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ อยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะ การเงินของชาววันอาทิตย์ถือว่าไปได้สะดวกสบายราบรื่นนะคะ เป็นเกณฑ์ที่โปร่งใสโปร่งโล่งนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สบายที่สุดของชาววันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้อาจจะไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะ เจอความรักนะคะ เจอคนรักนะคะระแวง ขี้จุกจิก ขี้น้อยใจ จ้ำจี้จ้ำไชนะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักอาจจะเจอสภาวะที่รู้สึกอึดอัด เจอสภาวะรู้สึกกังวลหรือว่านะคะระหวาดระแวงนะคะ เกณฑ์นี้นะคะ คนรักจะระแวงในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคนรักเนี่ยค่ะนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ แฟนเนี่ยมักจะไปสังสรรค์กับเพื่อนมากกว่าที่จะมาเจอเราที่จะมาคบเราเลยทำให้ความรักของชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ เกิดสภาวะการหวาดระแวงคนรักเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังหนึ่งนะระวังในเรื่องของความคิดนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้จะคิดฟุ้งซ่านคิดเยอะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับเพราะความรักคิดมากคิดเยอะเป็นกังวลคิดไปก่อนนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยค่ะมีปัญหาในสุขภาพคือพักผ่อนไม่เพียงพอสำหรับชาววันอาทิตย์นะจ๊ะ มาต่อกันที่ชาววันเสาร์จ้านะคะ ชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้างนะคะ นะชาววันเสาร์นะคะในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะถ้าใครทำงานค้างานขายงานเซลล์อะไรก็ตามนะคะสัปดาห์สุดท้ายถือว่ายอดคุณได้ยอดคุณถึงนะคะในสภาวะการเงินนะคะการงานของคุณเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามที่คุณคาดหมายด้วยนะคะเผลอๆก็เหนือความคาดหมายที่คาดหวังไว้สำหรับชาววันเสาร์นะจ๊ะนะคะสภาวะของในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าดีนะคะการงานเนี่ยนะคะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะการทำยอดการโบนัสอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่คนวันเสาร์คาดหวังไว้ถือว่านะคะสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างคนวันเสาร์สามารถแก้ไขไปได้ด้วยดีในเรื่องของการงานนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมีเข้ามาได้เรื่อยๆนิ่งๆแล้วไปสัปดาห์นี้ชาววันเสาร์เนี่ยนะคะจะมีทรัพย์เข้ามานะคะมีคนคอยหยิบยื่นมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะทำให้คุณผ่านวิกฤตในเรื่องของการเงินไปสิ้นเดือนนี้ได้นะคะโดยสภาวะการเงินของคุณเนี่ยถือว่ารอดอยู่นะคะถือว่าเอาตัวรอดได้ในคนวันเสาร์นะส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้นะคะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนต่างเดินทางและเกณฑ์นี้นะคะคนวันเสาร์เนี่ยนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของเดินทางไปกับคนรักเดินทางในเรื่องของการท่องเที่ยวมีแผนการท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะความรักของชาววันเสาร์เนี่ยนะคะเป็นไปด้วยดีนะมีการดูแลเอาใจใส่กว่าที่ผ่านมาด้วยนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังนะคะระวังในเรื่องของ แผลในช่องปากนะคะอาการการร้อนในนะคะอาการการเจ็บป่วยไข้ในเรื่องของฤดูกาลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันเสาร์จ้านะคะไปกันไวๆนะจ๊ะจะได้นะคะไม่ต้องรอกันนานนะคะมาต่อกันที่ชาววันศุกร์ค่ะ <coughs> เสียงอาจารย์อาจจะแหบแห้งต้องขออภัยนะคะเนื่องจากผ่านก็ดูดวงกันมาเยอะพอสมควรนะคะ นะคะมาถึงวันศุกร์นะคะชาววันศุกร์นะคะในเรื่องของการงานเกณฑ์นี้นะคะชาววันศุกร์อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยการเคลียร์งานในช่วงปลายเดือนปลายสัปดาห์นี้นะคะอาจจะต้อง ยื่นมือนะคะเข้าไปช่วยเหลือนะคะเพื่อนๆนะคะในเรื่องของการเคลียร์งานให้มันจบนะคะถ้าไม่งั้นนะคนวันศุกร์จะรันงานต่อไม่ได้เพราะว่าต้องรองานจากแผนกอื่นรองานจากคนอื่นที่ส่งต่อมาถึงเราฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้งานราบรื่นแล้วก็ไวเนี่ยคนวันศุกร์ต้องลงมือไปช่วยเขานะคะถึงจะผ่านพ้นได้นะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราต้องออกเหงื่อช่วยคนอื่นหรือว่าต้องทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเพื่อให้บรรลุในสิ่งที่คุณนะคะให้งานเสร็จเร็วนะคะเพื่อจะได้ปลอดโปร่งในสิ้นเดือนนี้นะคะสิ้นเดือนนี้คนวันศุกร์เนี่ยยังต้องวิ่งในเรื่องของงานอยู่ยังต้องเหนื่อยในเรื่องของงานอยู่แล้วก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะพูดง่ายๆว่าสภาวะปลายเดือนนี้ยิ่งต้องเคลียร์หนักมากกว่าเดิมงานใดที่เข้ามาหรือว่างานที่คนอื่นทำไว้เนี่ยอาจจะต้องเคลียร์และสะสางนะคะถ้าคุณไม่ลงมือทำลงมือช่วยงานจะไปไม่ได้นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินเบาได้เบานะคะมีดาวราหูเข้ามาครอบครองฉะนั้นช่วงนี้เงินทองเนี่ยของชาววันศุกร์เก็บไม่ค่อยได้นะคะเป็นเกณฑ์การใช้อย่างฟุ่มเฟือยและเกณฑ์นี้นะคะมีเกณฑ์การไปเที่ยวนะคะพักผ่อนหรือว่าไปใช้เงินนะคะระวังนิดนึงเกณฑ์นี้นะคะ รายได้นะคะรายรับอาจจะเข้ามาไม่มากพอนะคะไม่เหมือนกับรายจ่ายของชาววันศุกร์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนเดิมกันนะคะในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ และช่วงในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะคนวันศุกร์ให้ระวังในเรื่องของเลือดลมนะคะในเรื่องของการวิงเวียนหรือการที่ว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะว่าต้องรีบเคลียร์งานนะคะต้องใช้ต้องทำงานนะคะไปสิ้นเดือนนี้คนวันศุกร์จะทำงานหนักนิดนึงนะคะต้องเคลียร์หลายๆงานเพื่อให้นะเคลียร์งานหลายๆอย่างเพื่อจะให้ว่างนะคะเพราะว่ามีแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวและการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะต้องนะคะอดหลับอดนอนในเรื่องของการเคลียร์งานนะคะเพื่อให้งานเสร็จเร็วทำตรง ตามเวลานะคะตรงกำหนดที่ผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานได้จัดสรรหรือว่าได้แจ้งเข้ามานั่นเองชาววันศุกร์ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับเลือดลมฮอร์โมนนะคะอาการการพักผ่อนเนี่ยนะคะคนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะพักผ่อนน้อยนะจ๊ะ มาต่อกันที่ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์คะในเรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแบบฉับพลันหรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของแผนกหรือการปรับเปลี่ยนองค์กรของคุณขึ้นอย่างฉับพลันนะคะในเกณฑ์ของชาววันจันทร์นะคะจะทำให้สภาวะของปลายสิ้นเดือนนี้ของชาววันจันทร์เนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรืออาจจะต้องปรับตัวอีกมากมายนะคะเพื่อให้เข้ากับคนอื่นและก็นะคะให้ เข้ากับงานให้ได้นะคะในช่วงปลายสัปดาห์นี้หรือปลายเดือนนี้ชาววันจันทร์นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ขอให้ต้อนรับการเปลี่ยนแปลงไว้ให้ดีตั้งรับไว้ให้ดีนะคะเกณฑ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงและถ้าใครนะคะทำงานเกี่ยวกับการติดต่อในเรื่องของการเดินทางการทำสัญญาในช่วงนี้นะคะชาววันจันทร์จะเป็นการในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศค่อนข้างเยอะในเรื่องของเกณฑ์การงานนะคะช่วงในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้องเดินทางนะคะแบบไม่ได้ แผนไว้ไม่ได้คาดหวังไว้นะคะในเรื่องของงานของชาววันจันทร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงปลายสัปดาห์นี้ขอให้ตั้งรับให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินชาววันจันทร์นี้ถือว่าเอาตัวรอดได้ถือว่ายังนะคะยังมีเงินได้หยิบจับได้ใช้ได้สอยอยู่นะคะแล้วช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะในเรื่องสิ่งที่คุณลงทุนไว้สิ่งที่อะไรหลายอย่างที่ลงทุนไว้ของเดิมของเก่าหรือว่าที่ลงทุนไว้กับเพื่อนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ผลกำไรตอบแทนเข้ามานะคะในรอบปลายเดือนนี้สำหรับชาววันจันทร์นะส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้เกณฑ์ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมีคนรักจับผิดคนรักจับคนรักเนี่ยนะคะคอยจับผิดคอยหวาดระแวงอยู่จึงทำให้ชาววันจันทร์รู้สึกอึดอัดในเรื่องของความรักนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันจันทร์เนี่ยขอให้ดูแลในเรื่องของนะคะมีเกณฑ์ดาวในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุหกล้มหรือการที่ว่าใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าซุ่มซ่ามนะคะอุบัติเหตุในเรื่องของการที่เราไม่คาดฝันไว้นะคะอันนี้ให้ระวังไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งหรือใดก็ตามเช็คให้ดีนะคะในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะรถราหรือว่าแข้งขาตัวเองอันนี้นะคะขอให้ระวังให้ดีนะคะจะเกณฑ์ของชาววันจันทร์มีโอกาสเจ็บตัวได้ง่ายๆนะคะมาพูดถึงชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะในเรื่องของเกณฑ์นี้ในเรื่องของการงานนะคะถ้าเกิดใครนะคะท่านใดนะคะที่นะคะมีการไปสมัครงานนะคะเกณฑ์ชาววันพฤหัสมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงและมีเกณฑ์ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะเพื่อจะได้นะคะให้เราพิสูจน์ผลงานให้เราพิสูจน์ตัวตนของตัวเองนะคะว่าเรามีความสามารถแค่ไหนนะคะสำหรับใครที่นะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงในเรื่องของการทำ ในเรื่องของการจะผ่านโปรงานไหมหรือว่าในช่วงของการฝึกงานเนี่ยนะคะเกณฑ์นี้ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีคุณมีโอกาสที่จะได้รับเลือกนะคะให้เข้าไปร่วมในองค์กรและสำหรับใครที่นะคะที่สมัครงานไว้นะคะมีโอกาสการได้เริ่มต้นในเรื่องของการทำงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในสถานที่ในเรื่องของการทำงานและมีเกณฑ์ได้รับงานใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าเป็นโอกาสดีของชาววันพฤหัสและสำหรับถ้าใครทำงานในองค์กรหรือว่าในออฟฟิศอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้บรรยากาศไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะถูกเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะเมาท์มอยนินทาหรือว่าคอยจับผิดอยู่ตลอดเวลาทำให้นะคะสภาวะในเรื่องของการทำงานของชาววันพฤหัสเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะถามว่าตัวเนื้องานเองเนี่ยชาววันพฤหัสเอาอยู่อยู่แล้วนะคะทำได้อยู่แล้วแต่นะคะในเรื่องของสภาวะ รอบข้างหรือว่านะสิ่งที่อยู่รอบข้างเนี่ยทำให้ชาววันพฤหัสเนี่ยรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อนะคะมันเป็นอย่างนั้นสำหรับชาววันพฤหัสนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินชาววันพฤหัสเนี่ยรู้นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่ายังเรื่อยๆยังเอาตัวรอดได้นะคะมีเงินเข้ามาได้นะคะและชาววันพฤหัสเนี่ยมีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินที่ดีอยู่แล้วฉะนั้นในเรื่องของการเงินชาววันพฤหัสไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ในช่วงสิ้นเดือนนี้คุณรอดได้คุณยังยืนอยู่ได้ในเรื่องของการเงินนะจ๊ะส่วนในเรื่องของความรักชาววันพฤหัสเนี่ยนะในช่วงนี้นะคะถ้าใครยังโสดอยู่ก็ยังอยู่แบบโสดๆนะคะรู้สึกว่า feel นี้ชาววันพฤหัสนะคะจับ feel ในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางมากกว่าที่จะมาโฟกัสในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าในเรื่องของความรักนะคะเกณฑ์นี้ชาววันพฤหัสนะคะจะท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางนะคะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าที่ควรและสำหรับใครที่มีคู่นะคะช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของการที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนทำหน้าที่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ช่วงนี้ความรักอาจจะไม่หวานนะคะเพราะมัวแต่โฟกัสในเรื่องของหน้าที่และความมั่นคงของตัวเองจ้านะส่วนในเรื่องของสุขภาพเกณฑ์นี้ให้ระวังในเรื่องของอาการการปวดหลังนะคะอาการการปวดหลังนะคะอาจจะเป็นสภาวะหนึ่งในเรื่องของการเดินทางหนังนานขับรถนานหรือการเดินทางที่จะต้องใช้ระยะเวลานานๆทำให้เกิดสภาวะอาการการปวดหลังได้นะคะเกณฑ์นี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะหรือเกณฑ์ในเรื่องของการยกของหนักการทำงานหนักอันนี้ให้ระวังนะคะชาววัน พฤหัสนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการนะคะช่วงหลังนะคะอักเสบได้นะคะอันนี้ให้ระวังนะคะ มาต่อกันวันสุดท้ายค่ะวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนใช้คำทำนายเดียวกันจ้า นะคะพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้ในเรื่องของการงานนี่นะคะการงานช่วงนี้ชาววันพุธถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับใครมีโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้นะคะได้รับความร่วมมือและมีคนคอยช่วยเหลือนะคะช่วงนี้ถือว่านะในเรื่องของการทำงานของชาววันพุธเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีเลยสำหรับปลายสัปดาห์นี้นะคะส่วนในเรื่องของนะคะการงานนะจ๊ะการเงินนะจ๊ะการเงินช่วงนี้ชาววันอาทิตย์รายจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะจ่ายในเรื่องของภาระไม่ว่าจะค่าเช่าบ้านค่ารถนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะชาววันพุธเนี่ยนะคะช่วงปลายเดือนนี้นะคะมีแผนที่จะทำในเรื่องของความสวยความงามนะคะหรือว่าซื้อของขวัญให้กับตัวเองเนี่ยนะคะปลายเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ค่อนข้างใช้จ่ายค่อนข้างหนักนะคะอันนี้นะคะถึง ถามว่าเป็นห่วงไหมดาวรหัสนี้ไม่เป็นห่วงคนที่เกิดวันพุธนะคะเพราะว่าคุณวางแผนในเรื่องของการใช้เงินอย่างดีแล้วนะและชาววันพุธเนี่ยนะคะถือว่านะคะเวลาจะจิบใจใช้สอยอะไรก็ตามเนี่ยชาววันพุธมักจะวางแผนแล้วก็มีการที่จะ manage เม็ดเงินอย่างดีนะคะต่อให้ใช้เยอะเขาก็หาได้เยอะเช่นกันในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะส่วนที่จะต้องระวังนะคะระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะเกี่ยวกับช่องท้องเลือดลมนะคะสำหรับผู้หญิงนี่จะต้องระวังในเรื่องของการปวดท้องประจำเดือนนะคะการปวดหน่วงท้องน้อยอย่างเงี้ยให้ระวังนะคะส่วนผู้ชายเนี่ยนะคะให้ระวังนะคะในเรื่องของเกณฑ์การปวดอาการการทานอาหารไม่ตรงเวลาการปวดร้อนการท้องเสียอย่างเงี้ยให้ระวังนิดนึงนะคะอย่าทานอาหารรสจัดนะคะสำหรับชาววันพุธในรอบสัปดาห์นี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของแอดมิดในเรื่องของทางเดินอาหารได้นะคะส่วนในเรื่องของการงานอาจารย์ขอเสริมนิดนึงนะคะการเงินการงานช่วงนี้ไปได้เรื่อยๆและสำหรับใครที่จะเริ่มโปรเจกต์อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีคนคอยช่วยเหลือขอให้หยิบจับหยิบทำได้เลยเกณฑ์นี้นะคะเป็นเกณฑ์ดาวพระเกตไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ของชาววันพุธนะคะเป็นเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายนะคะเกณฑ์นี้ขอนะคะขอยินดีกับชาววันพุธล่วงหน้านะคะถ้าสำหรับใครมีแผนวางแผนอะไรไว้นะคะก็จบไปแล้วสำหรับคำทำนายนะคะรอบนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้ทั้ง7วันนะคะวันนี้อาจารย์ก็ขอตัวลาแล้วขอบคุณค่ะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อไม่ให้ผิดพลาด คลิปต่อๆไปของอาจารย์นะคะแล้วก็นะคะฝากด้วยนะคะสำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์เดินยามไรลูกก็สามารถทักมาได้นะคะหรือว่าจะเสริมดวงในเรื่องของการจุดเทียนก็ทักกันได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวแล้วค่ะสวัสดีค่ะ